จ้า พี่น้องจ๋า เมื่อกี้ครับได้คุยกับคุณลุงท่านหนึ่งครับ อยู่มา แกมาคุยตวยครับพี่น้องจ๋า บอกว่าเตื้อแล้วเนี่ย ปี 54 น่ะ น้ำขึ้นมิดป้ายหั้นเลยครับพี่น้องจ๋า ส่วนตรงเนี้ย อันนี้ที่เถินนะครับ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง แถวล้อมแรดนี่ครับพี่น้องจ๋า ตรงเนี้ยที่ผมยืนเนี่ย ระดับหน้าอกเลยครับพี่น้องจ๋า ปาดโธ่ ก็หมายความว่าแถวนี้ท่วมหมดเลยครับพี่น้องจ๋า กึ๊ดผ่อแล้ว อันนี้ โอ้โห นี่น้ำแม่น้ำวังนะครับพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดท่วมแต๊ๆ แล้วบอกว่าเปิ้นว่านะครับ กู้เตื้อนะ มันจะมีต้นไม้ขึ้นรกมาก เดี๋ยวนี้เปิ้นขุดลอกไป มันก็เลย น้ำมันก็เลยไปไวหน่อย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะดันขึ้นมาแน่นอนครับ ท่วมแน่ๆ แต่นี่ยังบ่เต้าใดนะ จากผมวีเจเสือน้อย รายงาน ณ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เจ้า <laughs> บอก <laughs> คนเถินชอบอู้ บอก <laughs> ตามนั้น อ๋อ มันสุดยอดจริงๆ ผมชอบบรรยากาศที่เนี่ย อยู่แล้วม่วน